ก็คือถ้าหากว่าเอามาแบบนี้ มันมีสิทธิ์ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเอามาเป็นกล่อง ไม่สามารถที่จะได้ถาวรนะครับ จัดไปครับ โอ้โห โอ้โห สั่นตกใจ คิดว่าถาวรโหย
Lucky Store เว็บสุ่มเพชรฟรีไฟที่คุ้มที่สุด สุ่มได้ปุ๊บเพชรเข้าเกมปั๊บวิบวับวิบวับแจกบัตรทุกวัน ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรคุ้มมาก หมุนสุ่มง่ายได้จริงๆ ของรางวัลเด้งเข้าเกมทันทีท้าให้คุณมาลองที่ Lucky Store ย้ำ ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรโคตรคุ้มที่ www.luckystore.in.th
ฮัลโหลโจโจกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่กับข่อยบาเวสจากช่องสายแจกหาเซนเซาอยู่ในเกม Garena Free Fire แล้วท่านผู้ชมเย่นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสุ่มสกินปืนใหม่นะครับท่านผู้ชมนะฮะนะครับ เป็นสกินปืนของทอมสันนะครับที่ยังไม่เคยมีสกินเข้ามานะครับ วันนี้นะครับ GM ก็อัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือใส่ StatTrak มันเข้ามาใหม่นะครับ เอ้ย แล้วก็อย่าลืม login อันนี้ด้วยนะครับ ครบ 5 วันแล้วนะครับ รับไปเลยนี่นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็อย่าลืมทำภารกิจด้วยนะครับ วันนี้มี M4A1 นะครับ มี M4 นะครับ ก็ลงเล่นเหมือนเคยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มนะครับนะสำหรับสกินปืนทอมสันนะครับ ในตู้ Lucky Royale นะครับ สกินปืนนี้นะครับ GM บอกแล้วนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในตู้สุ่มมีสิทธิ์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาออกมาขายเป็นกล่องนะครับนะ ถ้าออกมาขายเป็นกล่อง GM บอกจะไม่มีสิทธิ์ได้นะครับนะ ก็คือถ้าหากว่าเอามาแบบนี้ มันมีสิทธิ์ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเอามาเป็นกล่อง ไม่สามารถที่จะได้ถาวรนะครับ นะเข้าใจตรงกันด้วยนะครับ GM บอกมานะครับท่านผู้ชมนะ ก็อย่าลืมตามๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับท่านผู้ชม <coughs> ขอไปครับ ตอนนี้ เริ่มแบบเย็นนะครับยังตอนเช้าเนาะเย็นจริงๆหนาวหนาว กดสุ่มนะครับ เดี๋ยวนะ <coughs> ดูก่อนครับ ในสกินปืนนี้นะครับ จะบวกระยะ2นะครับ ความเร็ว reload 1นะครับ ลบ magazine นะครับ บวกระยะ บวกความเร็ว reload ลบ magazine นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดเลยครับ สักหนึ่งใบนะครับนะ เอา มีเวลาบอกด้วยนะครับสำหรับสกินปืนนี้นะครับนะ จัดไปครับ ไม่ต้องรอช้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะไม่ออก <laughs> ผมมี10ใบนะครับไม่รู้จะออกหรือเปล่า โอ้โห น่าค่อนข้างจะออกยากอยู่นะครับเนี่ย อือหือ สุ่มรัวๆยิ่งไม่ออกนี่โอ้ตายละ จัดไปครับ โอ้โห โอ้โหสั่นตกใจ คิดว่าถาวรโหย คนดู ผมคิดว่าถาวรซะแล้ว เฮ้ยสุดยอดไปเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอาแล้วมาแล้ว นี่ ออกอะไร โอ้โห นี่ ตอนนี้เหลืออยู่4ใบนะครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหมด10ใบแล้วผมไม่ได้ผมก็ไม่เอานะครับสกินปืนนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แค่มาสุ่มให้ดูว่า มันจะออกไหมอ้าวได้ลูกซองมาเลย เอาแตะก็โดน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห หมดแล้วสุดท้าย ไม่ออก ไม่ออกจริงๆด้วยนะครับใบสุดท้ายแล้วนะครับ จัดไปครับ อือหือ มันก็ออกยากอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมจะเสีย600เพชรนะครับครั้งสุดท้าย และผมก็จะไม่สุ่มอีกนะครับ จัดไปครับ มา1โอ้โห โอ้ย ไม่ออก เอ้าถามว่ามัน1กระบอกเฮ้ย เอ้า ผมได้ถามว่ามัน1กระบอกครับท่านผู้ชม โอ้ได้เอ็กเป็นถาวรเอ็กเป็นถาวร <laughs> พูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยครับ เอาแล้ว ไหนเอ่ย โอ้ ปืนอันนี้เหรอ ไหนนะครับ ได้มากี่วัน2 วันเหรอ แตว ไหน นี่นะครับได้ XM8 อันนี้มาถาวรนะครับท่านผู้ชมนะ แมกกาซีน1คอมเมนต์ยำ1นะครับ ว้าว XM8 และ AN 94 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็น่าจะมีกิจกรรมนะครับสำหรับ สุ่ม ไอซ์วอลนะครับแต่ผมจะมารีวิวกิจกรรมนั้นให้ดูนะครับในตอน เกือบเที่ยงนี่แหละครับกิจกรรมจะเข้ามานะครับนะ ไม่แน่นะครับ GM อาจจะเอาเข้ามาช้าเหมือนตอนกิจกรรม อาทิตย์ที่แล้วนะครับนะ ก็อาทิตย์ที่แล้วเป็นกิจกรรมอะไรนะ เป็นกิจกรรม ที่ว่ามีรถตุ๊กๆอะฮะ นะครับก็เลยเวลานะครับประมาณ บ่าย 3นะครับโอ้โห กิจกรรมเลยเวลานะครับ <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไปละนะครับจะได้จบเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เอาสุดยอดไปเลยเอา เฮ้ย ได้เสยท่านผู้ชม นี่ โอ้โหสุดยอด สวยจริงๆ